เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา บรรยากาศคริสต์มาส สองพันยี่สิบห้า ได้เริ่มต้นขึ้นที่คริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น เฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซูคริสต์ในบรรยากาศเสียงเพลง การแสดงคริสต์มาส และคำบรรยายพิเศษที่ให้เราเข้าใจการฉลองคริสต์มาสด้วยความประจักษ์จริง และต่อด้วยกิจกรรมเกมคริสต์มาสที่สนุกสนาน และขอแสดงความยินดีกับสมาชิกบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ด้วยครับ พบกับเทศกาลแห่งความสุขที่สุดของคนทั่วโลก คริสต์มาสสุขสันต์ สองพันยี่สิบห้า กับบรรยากาศแห่งการให้และแบ่งปันความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ธันวาคม มหกรรมร้องเพลงแคโรลลิ่ง อวยพรตามบ้านพี่น้องในยามค่ำคืน พร้อมกันทั้งคริสตจักร และในค่ำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกคริสตจักร ร่วมเฉลิมฉลอง คริสต์มาสสุขสันต์ สองพันยี่สิบห้า มีกิจกรรมและการแสดงพิเศษมากมาย และส่งความสุขแก่กันและกัน ในมหกรรมของขวัญครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี และพิเศษสุดในวันคริสต์มาส ยี่สิบห้า ธันวาคม ค่ำคืนแห่งการสรรเสริญนมัสการ และมอบของขวัญจากใจ ถวายแด่องค์พระเยซูคริสต์ อย่าพลาดนะครับ
All I want for Christmas is you.
Joy to the world.
เราต้องตระหนักว่าพระคริสต์เป็นต้นเหตุของการเฉลิมฉลองในเทศกาลคริสต์มาสไม่ใช่อย่างอื่นไม่ใช่เอ็กซ์มาสแต่เป็นคริสต์มาส ว่าในทางกายภาพนะถ้ารู้ตัวว่าเป็นคนจนเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะทำสิ่งต่างๆขยันขันแข็งเพื่อที่ให้ตนเองเนี่ยร่ำรวยขึ้นมาคนที่ยากจนฝ่ายวิญญาณจึงต้องตระหนักในความยากจนเรามีความบกพร่องฝ่ายวิญญาณเราแสวงหาจนทำให้เราเองเนี่ยมาพบกับพระเจ้าได้เราจะกลายเป็นคนที่มีความมั่งคั่งในอาณาจักรสวรรค์อาณาจักรของพระเจ้า รู้หรือเปล่ามนุษย์เนี่ยไม่เพียงแต่ยากจนแต่ยังเป็นเชลยอีกก็คือเป็นเชลยเป็นทาสบาป เนื้อหนังของเราก็อยากจะให้เราทำบาปแต่พระวิญญาณของพระเจ้าพระองค์ทรงโปรดให้กำลังเราทำให้เราสามารถที่จะมีกำลังและสามารถที่ทำดีทำสิ่งที่ถูกต้องได้ ความรักก็คือรักทุกคนความยุติธรรมก็คือไม่ต้องอาศัยความดีอย่างอื่นแต่ให้ทุกคนสามารถแม้ไม่สามารถจะทำดีอะไรได้มากไม่สามารถทำได้แต่โดยพระคุณก็สามารถรอดได้นี่คือความรักของพระองค์พอเราเห็นความรักของพระเยซูอย่างนี้การฉลองคริสต์มาสจึงออกมาจากใจที่เราฉลองพระเยซูด้วยใจที่เราตระหนักสำนึกในพระคุณของพระเจ้า วันนั้นเนี่ยจะมีวันที่มีการพระราชทานอภัยโทษในเวลานี้ถ้าเปรียบเทียบในฝ่ายวิญญาณเป็นเวลาที่พระเจ้าประกาศการอภัยโทษให้กับมนุษย์แล้วใครก็ตามที่เชื่อก็จะได้รับความรอดฮาเลลูยา ไม่เพียงแต่เป็นลูกธรรมดาแต่ได้รับมรดกเป็นทายาทพระพรนานาประการทุกอย่างในฟ้าสวรรค์เป็นของเรานี่คือความยินดีไม่รู้จะชื่นชมยินดีขนาดไหนละพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ลองคิดดูพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่มากแต่ทรงนึกถึงเรานี่คือความโปรดปรานที่พระเจ้าให้มาถึงเรา